เอาละ ไปต่อครับหนึ่ง เมืองลาวเปิดเฟรมที่7ครับ ถ้าหนึ่งเริ่มกลับ มาได้เล่นบ่อยๆนะครับ ได้เข้าเบรกบ่อยๆเนี่ยผมว่ากลับมาได้นะ ระยองก็ชัดแจ๋วครับมาแล้วครับ เงินรางวัลนะครับ20 ล้านครับ เอาไปอีกแล้วไปบ่อยเหลือเกินครับหนึ่ง ลูกนี้เขาจะกันให้หนานะครับ ไปโดนบางครับขาวเปลี่ยน อาบน้ำบ่อยจริงๆเลยขาวตอนนี้ กิ๊กพิษณุโลกครับมีแดงให้เล่น2ลูกครับ จะเล่นแดง2ลูกก่อนแล้วค่อยแทงดำมาระเบิดกลุ่มแดงก็ได้นะครับ เนี่ยครับจะปิดแมตช์ได้ก็ต้องดูครับ ลูกนี้แทงแคนนอนเลยก็ได้นะครับ แคนนอนกลุ่มแดงออกมาครับ ได้ครับได้เล่นครับ เอาละครับได้โอกาสแล้วต้องปิดแมตช์ครับ ปิดแมตช์ได้หรือเปล่ามาดูครับ เอาละครับมาแล้วครับนี่ดำแดงแดงดำอย่างเดียวครับกิ๊กพิษโลก นี่ครับตอนนี้แทงเป็นลูกซ้อมแล้วครับ ตกไป5แดงนี่ก็ขาดแล้วนะ เพราะว่าได้แต้มฟาวอีก4นะครับ ดำอย่างเดียวครับ แดงดำแดงดำครับผู้ชมครับเอาละครับ ปิดแมตช์แบบสวยงามได้ไหมกิ๊กพิษโลก ยอดเยี่ยมครับ แต้มตอนนี้นะครับนำอยู่34นะครับ34ได้อีก1ชุดครับ แต้มจะขาดครับ ดำลูกนี้ครับแคนนอนแดงออกมาด้วยข้างชิง แคนนอนออกมาวันนี้เลือก เอาขาวมาแนบชิงครับมือซ้ายไหม ไม่ประมาทครับ ลงอย่างเดียวครับจะจับมือครับผู้ชมครับ ลงอย่างเดียวจับมือ แทงให้หมดครับแทงให้หมดครับ ตอนนี้ครับ ยังไง ต้องแทงแล้วครับ ต้องแทงแล้วครับผิดโลก โอ้โหครับปิดแมตช์อย่างสวยงามนะครับ75แต้มโดยการที่มีบอล in hand หรือเปล่า โอ้โหเอาแล้วครับ เตรียมตัวครับจับมือครับ ตอนนี้ครับไม่มีปัญหาแล้วครับ โอ้โหครับสุดยอดครับกิ๊กครับไม้เดียวเลยครับ จากการที่หนึ่งนะครับกันและขาวไปเปลี่ยนครับ ทำได้แค่จับมือแล้วนะผู้ชมตอนนี้นะ75แต้มด้วยนะครับ6แดง6ดำนะครับจากการที่มาจากบอล in hand นะครับ โอ้โหครับยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณกิ๊กนะตอนนี้นะ แม็กซิมัมนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวครับจับมือครับ เนี่ยครับสุดยอดครับ คุณกิ๊กครับ จับมือกันหน่อยครับนักกีฬาครับ เรียบร้อยครับกิ๊กพิษณุโลกครับ ก็ต้องบอกว่าตามฟอร์มนะครับ